สวัสดีครับทุกๆคนนะครับมาพบกันเช่นเคยนะครับผม วันนี้หนุ่มกัมพูชาก็มาทำสูตร หวยลาวนะครับเป็นแนวทางนะครับเป็นสูตรการคำนวณนะครับผม นี่ก็สถิติงวดที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่งวดวันที่ห้าพฤศจิกาวันที่แปดนะครับ สถิติสามงวดนะครับ ครับสามงวดงวดนี้ด้วยนะครับ ครับผม ครับงวดวันที่แปดก็เข้ามา สามตัวนะครับในสูตรนะครับผม ครับ นี่นะครับ วันที่แปดพฤศจิกายนนะครับผม เลขวิ่งก็เข้าแปดนะครับเข้าแปดตรงนี้นะครับ ครับผมส่วนซอนอบนล่างก็ เข้าตรงนี้นะครับ ห้าแปดตรงนี้นะครับผม ครับส่วนชุด จับคู่ก็ไม่เข้านะครับ ครับผม ชุดจับคู่ก็หลุดนะครับ ครับงวดใหม่นี้ก็หนุ่มกัมพูชาก็ได้ทำมาแล้วนะครับวันที่สิบ ครับ วันที่สิบพฤศจิกายนนะครับ แนวทางหวยลาวนะครับหนุ่มกัมพูชาเด่นวิ่งสองกับสี่นะครับ สองกับสี่รองเก้านะครับผม สอง สี่ เก้าครับ สอนอบนล่างนะครับ มีสองสี่เก้านะครับชุดสามตัวก็หนุ่มกัมพูชาทำการจับชุด มาสามชุดนะครับเช่นเดิมนะครับ สองหนึ่งเก้า สามสองสี่ สี่สามเก้า ครับผมมีชุดเบิ้ลด้วยนะจากเบิ้ลหามนะครับสามชุด เหมือนกันนะครับ สองสองสี่สามสามสองเก้าเก้าสี่นะครับ ถัดลงมาก็เป็นชุดสองตัวนะครับ สองตัวบนล่างไปกลับนะครับผม ครับก็มีประมาณนี้นะครับหนุ่มกัมพูชาทำการจับชุดมาสิบชุดสิบหางนะครับผม ครับถ้าชอบตัวไหนก็ ซื้อตัวนั้นนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะครับผมเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเพื่อนๆครับผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับย้ำอีกทีนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ครับผม ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ถูกรางวัล หวยลาวไปพร้อมๆกันนะครับ ครับในคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ